อยากทราบว่า ท่านมาโครงการนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างประทับใจอะไรบ้างค่ะ
ครับขออนุโมทนาบุญนะครับ ครั้งแรกเลย อันนี้ยอมรับว่าเป็นครั้งแรกที่มานะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
หากว่าไม่มีโครงการนี้ผมก็ไม่ได้เห็นสถานที่อย่างนี้
โอ้ยสาธุค่ะ
ก้าวแรกที่เข้ามาเลยนะครับ สถานที่น่าร่มรื่นนะครับ
โอ้ โอ้
น่าเลื่อมใสศรัทธามาก
ค่ะสาธุ
นะครับอันนั้นอันนั้นคือสิ่งแรกเนาะ
ค่ะ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ทันทีที่เราเข้ามานะครับ ด้วยความที่เรายังไม่ได้ทานอาหารเช้า
ค่ะ
ไปถึงที่โรงครัว แม่ครัวเจ้าหน้าที่ทุกท่านใจดีมากอันนี้สิ่งที่สองเลยนะครับ
โอ้ยสาธุค่ะ
เรียกทานกับข้าวกับปลาก็อร่อยด้วย นั่นสิ่งที่สองที่ประทับใจนะครับ
โอ้ยสาธุค่ะ
แล้วทีนี้สิ่งที่สามพอเราได้เข้าไปในกิจกรรม
ค่ะ
อบรมอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้วแล้ว เราได้ฟังธรรมะในหลาย ๆ เรื่องที่ทางพระอาจารย์ได้สั่งสอนเรานะครับเทศนาธรรมสั่งสอนเรายิ่งประทับใจเข้าไปอีก
ค่ะสาธุค่ะ
ทำให้เรา เข้าใจพระธรรมได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะสาธุ
แล้วทำให้เราได้ใกล้ชิดพระธรรมนั่นคือสิ่งที่เราประทับใจอีกที่สุด
ค่ะอุสาธุค่ะ
นะครับแล้วก็อยากให้มีโครงการนี้มามีเรื่อยๆนะครับ
อุสาธุค่ะณที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านมอบโครงการดีๆอย่างนี้ให้เราอยากจะฝากอะไรถึงหลวงพ่อบ้างเจ้าค่ะ
ครับผม ครับขออนุญาตนะครับ หากว่าท่านหลวงพ่อได้รับฟังสามารถถ้าหากว่าสารนี้ถึงหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อด้วย แล้วก็อยากให้มีโครงการนี้ดีๆเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ในอนาคตอยากให้มี ญาติธรรมนะครับ หรือว่าทายาททางพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นเยอะๆอยากให้หลวงพ่อมีกิจกรรมดีๆที่สำคัญขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
บรรลุมรรคผลนิพพานเพื่อที่จะนำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ทั่วโลกได้รับรู้ทราบด้วยด้วยกันทุกคนนะครับครับสาธุครับ
อุสาธุถ้าหากว่ามีโครงการเช่นนี้อีกจะมาร่วม กิจกรรมอีกไหมคะ
ถ้าหากว่ามีโครงการนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนตามตรงว่า หากว่าตัวเองนะครับ ไม่มีธุรกิจอันใดที่ จำเป็นมากนักนะครับ ก็จะมาทันทีที่ที่ได้ทราบข่าวก็จะมาทุกครั้งที่ได้มีโอกาส
ค่ะ แล้วรวม
และที่สำคัญนะครับ
ชวน
ผมก็จะนำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ไปบอกต่อกับญาติธรรมทุกๆคนในหมู่บ้านนะครับ
อุ้ยสาธุค่ะ
ในหมู่บ้านให้รับทราบว่ากิจกรรมนี้ดียังไง เป็นยังไงเราควรจะเข้ามาไหมอ่าพยายามจะอ่าเปิดอยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับเข้ามาฟังด้วยกันนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ เปิดใจค่ะ ค่ะ
สาธุบุญครับผม
อ่าอุ้ยสาธุค่ะ
ครับ
สา